ในดวงใจชื่นชอบยอดมวยครับยอดมวยของเมืองบุญ
ยังแสงไม่ผ่านนะครับยังคาใจ
ที่2ครับ ไฟที่แล้วนี่ซัดก็เลยเป็นไฟที่ทั้งคู่ต้องเจอกันใหม่ครับ ในพิกัด105 ปอนด์นี่ก็ถือว่าหัวทานในอดีตเคยอยู่ด้วยกัน
ไม่แน่ครับอาจจะได้เห็นช็อตสวยๆฟาดห่างนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกัน ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเล้าตักยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่
เพียงยกที่2นะครับ
น้ำพุ นะคู่นี้ประเภทฝีมือจัดแต่ว่าหมัดศอกไฟโก้ยังใช้ฝีมือครับ เอาเตะขา
นี่ครับโอ้โห
โดยเฉพาะวันนี้นี่มาเสริมลูกเตะเจาะยางเป็นพิเศษ
ออกก่อนได้เปรียบมาโดนลูก
00ว่าที่ไลน์ทีวี999ใครที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีโทร 02 016 000 จำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับเกมเปิดด้วยกันนั้นของสลับด้วยดูว่าบั้งไฟ
ครับตั้งแขนแข้งขวาเตะยัดเข้าไปครับซ้ายอ้าววันนี้เตะขาไปครับน้ำพุขยับหมัด
ชกไปยิ้มไปหนึ่ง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 
เอาละครับต้อง
มาวงในแข้งขวาไป ดูสีหน้าแววตาครับโอ้โหจ้องตาไม่มีใคร
ขยับ บั้งไฟโก้น้ำพุเกี่ยว เจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นจิวเจิ้งอีชี่ครับ
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาเล่นเกมเปิดเกมแล้วนะครับโอ้3 ยกแรกไปดูชั้นดูเชิงเยอะไปนิดหนึ่ง
หลุดเหมือนเดิมครับแต่ว่าฟันยางนี่ไม่มีผลกับการให้คะแนนครับมาดูครับหารุ่นพี่น้ำพุ น้ำพุกัน
ลูกไฟโก้ โอ้โหนี่ครับนายมาเสียบเสียบนี่ครับมาเสียบโดนเหลี่ยมกระชาก
เอาละครับเริ่มจะเดินเบียดต่อยหมัดแทงเข่าได้หนักๆแรงๆเหมือนกับมีขยับหลอกออกแข้งต่อยหมัดนี่นะครับดูนะครับเริ่มจะแรงขึ้นมานะครับโอ้จังหวะต่อยหมัดแทงเข่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับชุดนี้ของ
น้ำพุตั้งแขนหมัดไปแข้งขวาคืนมามันกว่าไฟแรกแล้วครับ
ดูมาตอนนี้ดูเหมือน
ไปเดินช้านี่
ยังไม่มีของฟรีนะครับยังไม่มีของฟรีครับน้ำพุจ่ายตลอดเอาหมัดจิ้มทจากยโสธรมาครับเตะขาน้ำพุคืนวงในตีอ้าวตี อ้าวมีศอกเจียวจ้าวเลยนะครับบั้งไฟโก้
มาเสียงเชียร์ กินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทร 0201
อย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้บังด้วย นี่นะครับซ้ายคอยสกัดเอาไว้
เอาชนะไปย้ำแค้นนะครับสุดสวยเลยครับ ยินดีด้วยผู้กอบหทัยราษฎร์